ผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่องบ้านสวนแผ่นดินแม่โฮมลอดนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมนะครับณวันที่ 28 ตุลา 2564 นะครับ ไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังจะมานะครับ น้ำก็ลดอยู่พอดี น่าจะท่วมอีกแล้วเนี่ยน่าจะขึ้นอีกแล้วเนี่ยน้ำลดนะครับเนี่ย ไปดูข้างในนะครับเป็นลานจอดรถนะครับ ดูมันแห้งนะครับ ตอนนี้น้ำลดแล้วลดเยอะด้วยนะ เดี๋ยวไปดูตรงสนามนะครับไป let's go โอเคครับ นี่ตรงสนามนะครับ วันนี้ก็ รถเยอะนะครับ วันนี้ ไอ้ตรงนู้นเราเห็นแล้วตรงนู้นน่ะนั่นน่ะ เห็นแล้วน่ะ โผล่มาแล้ว ไป เราไปดูข้างในกันครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็โผล่แล้วน่ะ พื้นโผล่แล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าห้องน้ำกันครับไป let's go โอเคเราไปดูห้องน้ำกันครับ เมื่อวานตรงนี้นะครับ เมื่อวานตอนนี้ล้นเลยนะตรงนี้ ล้นเยอะเลยตรงนี้ ไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำ น้ำ ถึงตรงนี้ครับเนี่ย แค่ขีดนี้ เนี่ยประมาณนี้ รถเยอะเยอะอยู่นั่น เดี๋ยวเปิดแฟลชแป๊บนึง โอเคมาครับ มีหน้าห้องน้ำนะครับน้ำลดเยอะเลยนะ ตรงโน้นครับ นี่ถึงตรงนี้แล้ว ถึงตรงนี้เมื่อวานถึงตรงนี้นะเมื่อวานนะ ไปดูแม่น้ำกันครับโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่แม่น้ำแล้วเราไปดู ตรงนี้เลย นี่ ครับ รถมาแล้วตรงนี้ ไปดูนะเหมือนฝนจะตกอีกแล้วเนาะ มืดครึ้มเลย ฝนมาอีกแล้วน้องๆพี่ๆ <laughs> ไป อุ๊บ เราไปขึ้นแพเลยดีกว่าครับไป let's go ก็ค่อยก้าวไปอุ๊บ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ อุ๊บ อุ๊บ ฮึบ น้ำก็ยังแรงปกติครับตอนนี้ ดูมืดเลยอะ มืดเลยครับเนี่ย น้ำก็ว่าเยอะนะรถเนี่ย โอเคครับยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องบ้านสวนแผ่นดินแม่โฮมหลอดไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ บ๊ายบายลมแรงครับลมแรงบ๊ายบาย